มาแล้วฮะ FREITAG จากซูริก ตัวนี้ก็คือสั่งมาจากเว็บ FREITAG นะครับ FREITAG .ch ก็เป็นตัวกระเป๋าที่ได้สั่งมาจากเว็บกดมาแบบวูบหน้ามืดนะฮะใช้เวลาส่งกดซื้อก็คือเมื่อประมาณวันเสาร์นะฮะมาถึงวันพุธก็ไม่นานนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะได้รู้กันว่าเราสั่งจากเว็บเนี่ย เราโดนอะไรบ้างนะโอเค มีผมสั่งมาสองตัว ตัวนี้เลย อันนี้ฮะ สีดำ MAURICE ฮะ สวยเลยนะเนี่ย เป็นกระเป๋าทรงแบบช้อปปิ้งอะครับ พร้อมแท็กห้อยจากซูริกเลยนะ อยู่บ้านก็เสียตังค์ได้ โอเค นี่ มันค่อนข้างมินิมอลนะครับ ป้ายเขาก็จะเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ผ้าดำ fade ค่อนข้างเยอะเลย
Wow.
พอดีเห็นเป็นสีดำล้วนนะครับ สายเห็นว่าสายของเขาเป็นสายสีดำทั้งหมด ก็เลยกดซื้อมาแต่ผมว่าตัวรุ่นนี้ MAURICE เนี่ยมันไม่ได้นิยมในไทยนะครับ ตามกลุ่มผมก็เห็นว่าลงขายกันน้อยๆนะ อืมโอเคขนาดก็ปกติครับ ประมาณสิบสามลิตรนะ จุจุประมาณสิบสามลิตร อืม ใช้ได้โอเคนะผมว่าสวยด้วย คือตัว MAURICE ตัวนี้มันสามารถที่เอามาสะพายไหล่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแปลงร่างนะ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีสายตรงเนี้ย มันแปลงร่างเป็นเป๋าเป้ได้ ขนาดเล็กกระทัดรัด คือคือผมตัวใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเนาะ ก็เหมาะกับสาวๆ หรือไม่ก็เป็นหนุ่มๆที่แบบตัวเล็กๆหน่อยอ่ะ อืม แต่ค่อนข้างมินิมอลนะ แล้วดำล้วนอย่างนี้ด้วยนี่ชอบเลยก็เลยกดมานะครับ โอเค ข้างในก็ ต้องบอกว่า ดำยันไส้นะอันนี้ดูดวงดีมากเลยนะ เนี่ยดำยันไส้อะ เออ สวยเลยนะกลายเป็นชอบทั้งนั้นนะ เนี่ยตัวไส้ตรงนี้เขาก็จะมีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ครับ เนี่ยก็จะมีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ให้ใส่ ใส่ได้นะใส่พวกบงพวกบัตรอะไรเงี้ยเพราะก็จะมี ตัวปิด เออเขาจะเป็นกระเป๋า ที่มีมีผ้าดำเนี่ยปิดไปอีกเนี่ย เออเจ๋งเลย กลิ่น เออหอม ขอดูแท็กนะ อืม แท็กห้อยนะ ข้างในก็เอออันนี้แปลกแปลกนิดนึงนะ คือตัวไส้ตรงเนี้ย ปกติแล้วมันจะต้องเป็น รูปกระเป๋านะแต่ตัว MAURICE เนี่ยเป็นเหมือนเป็นดาร์ฟอะ เอออันนี้แปลกเป็นเหมือนเป็นดาร์ฟ ดาร์ฟลายเส้นธรรมดา ไม่เหมือนนะตัวไฟโอหรืออะไรเขาจะเป็นรูปกระเป๋าติดไว้เลยเนาะ อืมอันนี้ก็ แปลกดี อย่างชอบ นอกจากนี้นะมี ตัวที่หน้ามืดเหมือนกันนะ พร้อมกันเลย เผอิญว่าพอสั่งจากเว็บอะครับมันมันเสียค่าส่งด้วย ก็คิดว่าพอมันไหนๆก็จะเสียค่าส่งแล้วก็เลยจะกดอีกตัวหนึ่งมาก็เป็นดำล้วนเหมือนกันนะตัวนี้ก็คือ DALLAS นะ กระเป๋าตังค์ DALLAS โอ้โหสวยตัวจริงสวยนะเนี่ย เท่เลยนะเนี่ยดำล้วนเนี่ยเรามาลุ้นข้างในสีอะไรมี อ้าว ดำล้วนแต่ข้างในเป็นไส้เขียวนะไส้เขียวน่าจะเป็น น่าจะเป็นสีเขียวมัน Hunter Green นะอย่างเงี้ยถ้าในเว็บก็น่าจะเขียนว่า Hunter Green เออแอบสวยดีเหมือนกันนะถ้าถ้าดำล้วนไปเลยมันก็คงแบบธรรมดานะเนี่ย DALLAS นะ แท็ก เขียวเลย บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบ อันนี้คือ ถ้าดูดีๆนะมันมันเหมือนว่าเป็นกระเป๋ามินิมอลของ FREITAG นะแต่โลโก้เขาจะดูยากมากโลโก้เขาอยู่ตรงนี้ เนี่ย ติดไว้อย่างเงี้ยไม่มีสีอะไรทั้งนั้น แต่เห็นนะเป็นคำว่า FREITAG ก็มีตีนตุ๊กแกนะ เออแล้วก็ทีเด็ดที่มันแบบว่าผมชอบรุ่นเนี้ยมันมันมันมีสิ่งนี้เนี่ย มันมียาง อ่ายางไส้ในจักรยาน <laughs> ติดไว้ตรงเนี้ย เออเท่ดีว่ะ งานเนี้ยเหมือนเดิมนะงานจาก ยุโรปครับ งานฝั่งยุโรปเขาตัดเย็บมาแบบ ใช้ได้อะ ชอบ อืม ตังหายอีกแล้ว มีเป๋าตังแต่ตังไม่มีนะ อืม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่า คือค่าใช้จ่ายมันเสียไปเท่าไหร่ ผมว่าราคาราคาที่เป็นเงินฟรังนะครับ ก็ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วอะ ตัวสินค้าเองอะผมว่าราคาถูกกว่าที่ไทยนะ เออ ตัวสินค้าเนี่ยทั้งสองตัวเนี้ย แต่มันจะไปเสียพวกค่าที่เป็นอันแรกเลยที่มันจะเสียก็คือความเสี่ยงของเรื่องการ convert ค่าเงินตรากับเงินฟรังเป็นเงินไทยอย่างเงี้ยนะหนึ่งจุดแล้วที่ว่าถ้าซื้อเวลานั้นกับเวลานี้มันอาจจะคนละราคากันก็ได้นะ แล้วก็ มันก็จะมีค่าส่ง ตัวเนี้ยซื้อสองอันเนี่ย ผมโดนค่าส่งไปราวๆแบบสามสิบ สามสิบฟรังอะ ก็ ตีเป็นเงินไทยก็พันร้อยแล้วอะ ค่าส่งพันร้อยนะ แต่อย่าลืมมันมีค่า อีกค่าหนึ่งที่พอเราสั่งสินค้าจากยุโรปแบบเนี้ย มันจะเสียค่าภาษีด้วย ภาษีค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้เลย ผมเพิ่งจะเสียไปเลย เออคือใช้ขนส่งของ ยู พี เอส นะครับเขาจะใช้ ยู พี เอส เนี่ยในการเป็นขนส่งหลักของเขาเนาะ มาถึงหน้าบ้านเราเลย เป็นรถแบบโอ้โหหรูหราเลยเป็นรถแบบทรงแบบแวนสีดำๆใหญ่ๆมาแล้วโอ้แปลกดี ก็โดนอย่างตรงเนี้ย ผมโดนภาษีไปหน่อๆเลยเนี่ย อ่าบวกแวตแล้วด้วยเนี่ย มันก็ล่อไปสองพันห้ากว่าๆแล้วก็มีค่าที่เป็น เขาเรียกว่าค่านายหน้า ค่านายหน้าของ ยู พี เอส ตัวเนี้ย มันอีกสองร้อยกว่าบาทเนี่ย สรุปรวมก็คือผมโดน extension เงินที่มันต้องเสียไปเนี่ยสองพัน เจ็ดกับอีกพันร้อยที่เป็นค่าส่งก็โอ้โห สามพันสี่พันเกือบโอ้เยอะอยู่ เยอะอยู่ สี่พันเกือบสี่พัน สิทธิ์เลย ซึ่งถ้าถ้าเทียบว่าซื้อที่ไทยอ่ะ ไทยถูกกว่าแน่ๆ เพราะมันไม่ต้องเสียภาษีเสียค่าขนส่งอะไรมากขนาดนั้นนะครับ จริงๆหาซื้อในกลุ่มก็ยังได้นะสีดำแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบมันเป็นมือหนึ่งอ่ะ ชอบที่ว่ามันไปซื้อจากเว็บเราหามาเงี้ย คือผมนั่ง refresh นะ นั่งกดดูทั้งวันเลยนะว่ามันจะมีสีอะไรที่มันถูกใจเพราะเออมาเจอไอ้เนี่ยสีดำล้วนเนี่ยชอบเลย fade มัน fade เยอะด้วยเนี่ย ครับ ก็คงประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าก็คงจะทุกคนก็คงจะมีข้อมูล ในการไปซื้อตามเว็บก็ได้นะ บ๊ายบาย